วันนี้ก็พบช่องแก้มบุ๋มอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาลองกินนี่เลยค่ะทุกคนเป็นแซลมอน ปกติเราก็จะไปกินแบบตามตลาดอะเนาะ
แซลมอนเป็นแบบนี้ น่ากินไหม
อันนี้รู้สึกกล่องละ100นะทุกคนไม่ใช่ตังเราค่ะตังใครไม่รู้
ลองดูค่ะ
ลองกิน
เป็นแซลมอนนะคะซื้อจากตลาดนัด ดูนะคะ นี่นะดูน้ำจิ้มหน่อยค่ะ นี่น้ำจิ้มเป็นอย่างนี้ซีฟู้ดนะ เป็นซีฟู้ดนะคะ แล้วก็หรือจะเลือกเป็นวาซาบิก็ได้อ่ะลองนะคะลองค่ะลอง
แรงมากเลยนะ เหมือนคนไม่กินเผ็ดเราก็จะจิ้มแค่นี้
อ่ะ เป็นไงคะรสชาติ
มันจืดอ่ะ
จะเจิดก็ต้องจิ้มเยอะๆค่ะ
อยากให้แก้มมาลอง
มาเร็วเดี๋ยวให้แก้มมาลองนะคะ นักล่าท้าเสี่ยงตาย
อยากกินปลา
มา นักล่าท้าเสี่ยงตายมาแล้วค่ะ
ไหนน้ำจิ้ม
นี่ไงน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เกี๊ยวซอสแล้วจะอร่อยเหรอ
ตลาดนัดที่ไรซื้อบางทีสองโคงสองไอ้สอง
โด
ไม่เคยกิน โอ้ย
ลองเลยลองก่อนเลย นี่เนบ
เป็นอ่ะ
ที่ไม่เป็นมือไม่ได้ มือสกปรก
ออกไปนอกบ้าน
ลองดู
เผ็ดนะ
เป็นไง อร่อย
เดี๋ยวผมจะลองกินคู่กับสาหร่ายที่เขาให้มา
มีสาหร่ายด้วยเหรอ
ใช่เขาให้สาหร่ายมา
9 เต็ม 10ให้ 10 10เต็ม 10ให้ 10
ให้เท่าไหร่คะแนน
10 เต็ม 10
อ้าว
อร่อย
เป็นไง ได้ไหมคะ สาหร่าย
อร่อยอ่ะ
อ่ะ
อร่อย ต้มยำคืออร่อยทุกคน ตัวเนื้อนะคะ นิ่มๆ แล้วก็ละมุนมากๆเลยส่วนสาหร่ายก็คืออร่อย อันนี้ซื้อจากร้านซูชินะคะทุกคน กล่องละ100ก็ไปลองหาซื้อกันดูนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดคลิกไลค์แล้วก็กดติดตามให้น้องแก้มของจุดผลด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้แค่นี้กันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย